สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมอยู่แถวๆนนทบุรีครับเพราะว่าวันนี้มีงานนะครับเป็นครั้งแรกเลยของการรวมตัวบรรดาคนที่รัก Scooter แถวๆนนทบุรีนะครับชื่อว่า Life and Roll นะฮะนี่คือชื่องานเขาคือ Life and Roll ก็ผวนมาจากคำว่า Lock and Roll ก็ว่าได้นะครับซึ่งงานนี้ครับจัดที่บริเวณแคมป์ยาร์ดนนทบุรีครับซึ่งตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะครับก็จะมีบรรดาเพื่อนๆที่ขี่รถ Scooter มาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะวันนี้ Lambretta ครับจะเป็น วี สองร้อย เอ็กซ์ สองร้อย เอ็กซ์ สามร้อย มากันครบ gen เลยนะครับซึ่งณขณะนี้ยังคงมีทยอยมากันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับบรรยากาศของงานนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมเลยเพราะว่างานนี้จัดเป็นครั้งแรกเลยของชาวเดอะแก๊งที่ขี่แรมนนทบุรีเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
Change your colors on me like you're tie-dye. Got me falling for you, I ain't took a skydive. See you in another dimension. Can't sleep on my nights.
เมื่อ กี้เดินดูรถกันไปแล้วนะครับตอนนี้มาดูบรรยากาศของงานบ้างนะครับเพราะอย่างที่บอกว่างานนี้เป็นครั้งแรกแต่ไม่น่าเชื่อว่าครั้งแรกนี่ผู้คนมากันมากกว่าสองร้อยคนแล้วที่สำคัญคือมีอาหารเด็ดๆเจ๋งๆเยอะแยะไปหมดเลยมาเริ่มจากร้านนี้ก็ต้องบอกว่าโคตรเด็ดเลยนะครับปลาหมึกปิ้งอ่าปลาหมึกย่างนะครับก็บอกเลยว่าคนขายไม่อยู่เราก็หยิบไปเลยนะฮะสามตัวร้อยนะฮะอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างในต่อข้างในยังมีอาหารเยอะเลยฝากตามมา
ใน ticket สามร้อยบาทจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เดินไปเดินมามาเจอหนึ่งในผู้จัดครับน้องตั้งสุดหล่อเนี่ยน้องตั้งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นี่ต้องเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับจะจะหนีไปไหนได้วันนี้คือเสื้อนี่คือเสื้อเขาเรียกว่า
ครับ หนีไป ใช่ ทีมงาน ทีมงาน
เสื้อทีมงานเสื้อของงานด้วย
ใช่ ใช่ครับ ทีมงาน
งานนี้งานนี้อยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมาได้อย่างไรอยากรู้
อ่า คือเขาเรียกว่า ทนกระแสเรียกร้องไม่ไหว จากเพื่อนๆชาว Scooter จังหวัดนนท์นะครับ
อ่าฮะ
ก็เลย
นี่นี่คือเฉพาะนนทบุรีอ่ะตอนนี้ที่ที่งานเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เหรอโหเยอะมากเลยนะ
ใช่ คือหนึ่งเราจัดงานนี้ขึ้นมาเราไม่ได้จะมาแบบเฮ้ยปาร์ตี้อย่างเดียว
อ่า
เรายังมีเงินรายได้ส่วนหนึ่งอ่ะ เรามอบให้มูลนิธิหมาแมวของจังหวัดนนท์ด้วย
อ๋อโอเค
อ่า และอีกส่วนหนึ่งก็จะไปบริจาคให้อสมที่
อสมที่
อันนี้อ่ะอันนี้
อ่าหมู่เกาะสุรินทร์นะฮะ
อันนี้คือ
หมู่เกาะสุรินทร์ชนเผ่ามอร์แกน
บริจาคให้จอห์นไรเดอร์ <laughs> อันนี้คือบริจาคแน่นอนอ่าโอเคให้ดู
ใช่ครับ ก็คือเอาง่ายๆพวกผมกะว่าผมพวกงานเนี้ย ผมทำกันฟรีเลย
อ่า อ่าฮะ
ก็ขอสปอนเซอร์ขออะไรมาช่วยกัน แล้วรายได้ก็ หักจากค่าใช้จ่ายค่าวงดนตรีค่านู่นค่านี่ค่านั่นอะไรไปปุ๊บก็จะไปบริจาค
อ่า ก็เอาไปบริจาคเลยอ๋อ
ให้สองที่ ช่วยเหลือคนด้วยช่วยหมากับแมวด้วย
มอร์แกน หมากับแมวด้วยโอ้ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมากเลย
ใช่ ใช่ครับ
แจ๋วแจ๋ว
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะอาจจะง่ายๆนะไม่ได้อยู่ละแวกนนท์ก็ได้แต่เผอิญว่าทราบข่าวว่าแก๊งนนท์จัดในคราวต่อไปอยากมาเราเปิดรับไหม
ใช่ครับ อ่ะ ครับ เปิดครับ
เปิดนะ
เปิดครับ
อ่าโอเค
นี่อ่าทีมงานจากศาลายากำลังขับรถมา
ศาลายาโอ่
ใช
้
อ่าแล้วก็มหาชัย
มหาชัยไกลกว่าอีก
อ่า กำลังขับรถมาปทุมก็กำลังมา
กำลังมา ปทุม โอ้
อ่าถึงแล้ว
ปทุมเมื่อกี้นี้ประมาณหกห้าหกคันได้ที่มา
อ่ะจะมีอีกอีกเซตหนึ่ง
กำลังมาอีก
อ่าอันนั้นจะเป็นกลุ่มของแรมฮับจะมีแรมปทุมอีกเซตหนึ่ง
อ๋อโอเค
กำลังเดินทางมา
สรุปคือจริงๆแล้วไม่ได้เฉพาะของแก๊งนนท์หรอกแต่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่แบบว่าขี่ Scooter เหมือนกันรักเหมือนกันมาร่วมแจมกันได้
ใช่ครับ ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
คราวหน้าจะมีโอกาสอีกไหม
คราวหน้าผมว่ามีแน่นอนครับซึ่งผมคิดว่างานครั้งหน้าเนอะต้องเราน่าจะจัดแบบ
ครับผม
เต็มรูปแบบเลย
เต็มรูปแบบเลย
จะมีกิจกรรมมีของรางวัลแจกมากเยอะกว่านี้แน่นอน
ได้เลยเอาไว้ว่าเดี๋ยวคราวหน้าพี่มาแจมอีกแล้วกัน
เกินเกินเกินถ้าถ้าได้สปอนเซอร์ดีอาจจะมีแข่ง
<laughs> เกินเกิน
drag
อ๋อ
เล็กๆในงานเลย
อ่าตามนั้นตามนั้น ได้ขอบคุณมากๆโต้งกับตั้งขอบคุณมากครับผมครับครับผม
ได้ครับ ครับพี่จอนครับ
เอาละครับวันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มพอสำหรับคนที่ชอบแลมเบตต้านะครับกับงาน Light and Low นะครับครั้งที่หนึ่งคราวต่อไปจะมีอีกอย่างแน่นอนเขาบอกมาแล้วว่าครั้งเดียวไม่พอแต่คราวต่อไปจะไปที่ไหนอย่างไรติดตามชมนะครับก็เอาไปว่าคนที่ชอบแรมติดตามข่าวสารกันได้นะครับเพราะว่าแรมบ้านเรามีหลายกลุ่มหลายก้อนมากมายยังไงก็ตามขี่แรมเหมือนกันครับก็เตะจุยหล่อๆได้เหมือนกันครับคราวหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ